นี่ก็เป็น อีกระบบหนึ่งนะครับที่ใช้ระบบหน้าจอคอมพิวเตอร์จัดการนะ ฟังเสียงนะฮะ Let's go Let's go สำหรับนักจัดรายการที่งบน้อยแล้วกัน สามารถดาวน์โหลด iOS หรือว่าระบบ Android ได้ ไม่งั้นก็สอบถามไปทาง dj ต้นแล้วกันนะครับ ติดตามทาง YouTube แล้วกัน ก็เล่นง่ายมากนะฮะสำหรับ น้องๆที่สนใจนะ การเรียนรู้ความสนใจไม่มีอะไรยากนะครับ จากนี้ไปอันนี้เป็นตัวที่เล่นยากเหมือนกันสำหรับมือใหม่นะเดี๋ยวถ้าเป็นมือหัดเล่นเดี๋ยวผมจะแนะนำอีกแอปหนึ่งให้แล้วกัน สามารถเล่นในมือถือของท่านได้เลย นี่ง่าย Let's go โอเค เดี๋ยวเราไปดูอีกแอปหนึ่งนะ